โฉมหน้าเมรี คัมภีร์ ลูกสาวสุดหวง ปูพงษ์สิทธิ์ทายาทตัวพ่อเพลงเพื่อชีวิต เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ ศิลปินเพื่อชีวิตชาวไทยที่ได้รับความนิยมในช่วงปีพ.ศ. 2534 และเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นในปี 2535 จากผลงานอัลบั้มมาตามสัญญา พงษ์สิทธิ์นั้นมีชื่อเล่นว่าปู แต่บางครั้งแฟนเพลงนิยมเรียกเขาว่าคัมภีร์ตามชื่อนามสกุลที่เจ้าตัวเรียกตัวเองในแต่ละอัลบั้ม โดยในปี 2535 ปูพงษ์สิทธิ์ก็ได้ออกอัลบั้มชุดมาตามสัญญา มีเพลงเป็นที่รู้จักคือสุดใจ ไถ่เธอคืนมา เสมอ และมาตามสัญญา โดยช่วงปีนั้นปูพงษ์สิทธิ์ได้รับความนิยมสูงสุดจนได้รับฉายาว่าตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่ 3 ต่อจากคาราวานและคาราบาว หรือเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าเมรี คัมภีร์หนึ่งในลูกสาวสุดหวงของปูพงษ์สิทธิ์ทายาทตัวพ่อเพลงเพื่อชีวิต โดยหลายคนอาจคุ้นหน้าและทราบดีว่า เธอเองก็เป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลง โดยเธอมักจะ cover ผลงานของศิลปินดังๆหลายคน งานนี้เมรี คัมภีร์จะสวยขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ